สวัสดีครับเอกครับจะเพจร้าน Aek Racing Accessories ครับส่งงานชุดโปรโมชั่นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้านะครับใน All New Pajero Sport 2016 นะครับ โฉมแรกเลยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นชุดโช้คของ Dr.Door ติดตั้งเปิดปิดได้4รูปแบบ จากมือบีบเดิม เซ็นเซอร์เท้ากุญแจและสวิตช์ภายในรถนะครับ อย่างมือบีบเดิมนะครับถ้ารถล็อกอยู่ กดล็อกจากตรงรถก็ได้นะครับ กุญแจอยู่ใกล้ตัวบีบเปิด ฝาก็เปิดขึ้นให้นะครับ ชุดโช้คของ Dr.Door ก่อนดูดบนนะครับสวิตช์ในเบ้าตรงรุ่นกดปิดได้ครับ รุ่นนี้ปิดนุ่มปิดเงียบแบบ soft close นะครับไม่กระแทก เซ็นเซอร์เท้าอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ สอดเท้าเข้าไปถอยหลังหลบนิดนึง ฝาท้ายก็เปิดขึ้นเลยเตะปิดก็ได้นะครับ ระบบการหนีบ นี่เมื่อเดินตัวนะครับ มันก็เด้งขึ้นไป แบบนี้ แล้วก็มีระบบการ ปิดกระชากนะครับสมมติไม่มีรู้ คนที่มาปิดไม่รู้นะครับว่าเป็นระบบไฟฟ้า เขาไปเผลอดึงลงมาแบบนี้นะครับมันจะปล่อยฟรีแล้วก็จะถึงตัว stopper มันก็จะลงให้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นระบบนี้จะป้องกันกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวโช้ค แล้วก็จะมีระบบเปิดการเปิดกระแทกนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บมีอะไรขวางด้านท้าย มันหยุดให้เลยแบบนี้นะครับ ระบบ safety ของ Dr.Door ดีมากนะฮะ สวิตช์ภายในรถ เวลาเปิดปิดรถนะครับก็คือคุณจะเปิดปิดฝาท้ายด้านหลัง รถล็อกอยู่นะครับคุณต้องปลดล็อกก่อนปลดล็อกประตูก่อนนะครับอยู่ในเกียร์ P ให้เรียบร้อย วิธีการเปิดให้กดค้างครับ ฝาท้ายจะทำงาน ทั้งกดเปิดกดปิดนะครับให้คุณกดค้างเช่นกัน ปิดนุ่มปิดเงียบมากนะฮะส่วนรีโมทสั่งงานนะครับเปิดปิดจากระยะไกลเนี่ย ถ้ารถล็อกอยู่ คำสั่ง unlock เท่านั้นนะครับในการเปิดปิดกดค้างไว้ครับ รถปลดล็อกประตูทั้งหมดฝาท้ายก็จะเปิดขึ้น กดปิดก็กดค้างเช่นกันนะครับในปุ่ม unlock ปิดนุ่มปิดเงียบ soft close สุดๆนะครับ แล้วก็แบบนี้ถ้ายังไม่เดินทางนะครับรถมันไม่ได้ล็อกอัตโนมัติให้นะครับคุณต้องกดล็อกรถด้วย อย่าลืมนะครับ ระบบรถที่ติดเซ็นเซอร์เท้าเพิ่มขึ้นไปนะครับคุณจอดรถที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามนะครับหรือเวลาไปล้างรถให้ล็อกรถให้เรียบร้อยนะครับเพราะมีโอกาสที่เซ็นเซอร์เท้ามันจะเปิดได้ จอดรถที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกดล็อกรถด้วยนะครับบางคนจอดที่บ้านแล้วไม่ล็อกรถนะครับติดระบบนี้ไปบางทีฝาท้ายมันเปิดขึ้น แล้วไปล้างรถนะครับถ้าเป็นร้านประจำก็บอกเด็กนะครับเวลาช่วงที่ฉีดน้ำฉีดอะไรเงี้ยให้กดล็อกรถด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการที่ฝาท้ายเปิดขึ้นมาอัตโนมัติโอเค ก็สนใจติดตั้งนะครับติดต่อนายเอกได้ครับ ชุดโปรโมชั่น 12,500 บาทนะครับรับประกัน1ปี งานติดตั้งประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ติดต่อนายเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ๋อคันนี้ก็เปลี่ยนบูทเกียร์ไปด้วยนะครับเลขไมล์ประมาณ 60,000 นะครับเปลี่ยนบูทเกียร์ไปแล้วรถไม่ค่อยได้ใช้แต่เคยมีประสบการณ์ไม่ดีนะครับกับบูทเกียร์รถคันเก่า เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ของเดิมยังไม่แตก นะครับจะเปลี่ยนไปดีกว่าเพราะว่าอาการของปาเจโร่เนี่ย เจอกันบ่อยมากเยอะมากนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ